สวัสดีครับพบกับผมแจมซินเจนทาวันนี้จะพามาที่บางมูลนากนะครับแล้วก็จะพามาทำแปลงทดลอง โซลิโต้นะครับนาน้ำตม จะเป็นยังไงหลาย พื้นที่หลายแปลงนะครับก็จะไม่มีการใช้โซลิโต้มานานพอสมควรแล้วนะฮะในพื้นที่นี้ หลักๆปัญหา ก็จะเป็น หญ้าลิเกเป็นสัดส่วนใหญ่ในพื้นที่บางมูลนากเป็นกันหนักเลยทีเดียว จะเห็นได้ในคลิปของ
ทั้งตำบล มีแต่ลิเกทั้งนั้น ทั้งหมู่บ้าน ขี่รถไปดูได้เลย ทั้งหนวดแมวทั้ง ลิเกทั้งกกอะไรสารพัดก็ขี่รถเนี่ยลงใต้นาแปลงเนี่ย มันติดกันเนี่ยหมดเลย ไอ้ หนวดแมวกินหมด ไม่ได้ข้าว
กำลังว่าจะเข้ากรุงเทพก็เลยกะ เอามาให้ก่อนเดี๋ยวไม่ทันอะไรครับ
โอ้ไปหลายวัน
ไป2 วัน
อ๋อ2 วัน
เพื่อจะได้อยู่อีกก็เลยเอามาให้ก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ เราก็เอาทั้งล็อกนี่แหละแล้วเราซื้อเพิ่มเอา
เอากับยาที่พี่ใช้เลย
เปรียบเทียบ
แบ่งครึ่งกัน
เราจะเปรียบเทียบ
ครับฉีดยาคุมค่าไปเนี่ย พี่จะเอาน้ำใส่กี่วัน
2 วันวันที่3
วันที่3เอาน้ำใส่
ใช่
เพราะว่าของที่พี่ใช้เนี่ยมันจะมีปัญหาข้าวไหม
ไม่ได้เคยใช้ข้าวมันไม่แดงนะ
ไม่แดงใช่ไหม
แต่เอายาแมลงใส่ด้วย
แต่ของผมจริงๆแล้วถ้า ฉีดวันนี้อีกประมาณสัก3 ชั่วโมงฝนตกก็ไม่มีปัญหาก็อาบน้ำได้เลย เดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปของผมก่อนครับ
ได้โอเค
ครับก็จะเป็นแปลงนี้นะฮะก็จะเป็นฝั่ง ข้างหลังเนี่ยจะเป็นรางรถไฟ นะ ฝั่งขวามือจะเป็น พื้นที่ที่จะฉีดโซลิโต้ ประมาณสัก7 วันครับ ฝั่ง ขวามือทางนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ฉีดโซลิโต้ ฝั่งซ้ายมือฝั่งนี้จะเป็นยาทั่วไปก็คาดว่าน่าจะเป็นไม่บิวสคอก็จะเป็นโครโมโซมโพพานิลนะครับ แปลงนี้ ผมขอทดลองอยู่ที่5 ไร่ครับเพราะว่าโซลิโต้เนี่ยจริงๆแล้วก็ใช้ได้5 ไร่นาน้ำตม แต่จะฉีดช่วงไหนก็ให้ ขายน้ำออกประมาณสัก7 วันแล้วก็ ดูลักษณะดินมีความชื้นหน่อยมันก็จะไม่แห้งมากหญ้าก็จะขึ้นแล้ว ข้าวก็จะขึ้นแล้วครับ หลังจากฉีดโซลิโต้ไป7วันนะครับก็ ถ้าช่วงนี้เหมือนฝนตกอยู่ก็ สัก 3-4 ชั่วโมงเนี่ยก็อัดน้ำได้เลยไม่ต้องไขน้ำออกนะครับเพราะว่าหน่อจะไม่มีปัญหาแน่นอนสำหรับข้าวนะครับก็จะ ขังน้ำได้เลยนะครับแล้วก็หญ้าก็จะย่อยตายเขียวนะครับที่หลายๆคลิปที่ทำนะครับก็จะตายเขียว ก็เดี๋ยวมาดูกันหลังจากที่พี่เขาฉีดไปแล้วครับวันที่ประมาณสักวันที่10เดี๋ยวแวะเข้ามา ดู หลังจากการฉีดนะครับแล้วก็จะเป็นหลังสงกรานต์ก็จะมาดูหญ้าว่าจะ ตายหรือไม่ตายครับเพราะว่าพื้นนี้ บางมูลนากเนี่ยไม่ได้เจอโซลิโต้มานานพอสมควรแล้วก็จะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับหญ้าดื้อยาตัวโซลิโต้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
สำหรับแปลงนี้จะใช้การฉีดแบบ พฤติกรรมของเกษตรกรในพื้นที่แล้วก็เจ้าของแปลงนะฮะก็จะฉีด โซลิโต้หรือว่าฉีดคุมค่าของเกษตรกรที่คาดว่าจะเป็นโครโมโซมโพพานิลนะฮะ อยู่ที่7วัน7วันฉีดปุ๊บแล้วก็อีก3วันก็ประมาณสักวันที่10ก็จะเอาน้ำเข้านะฮะ เราก็จะทำตามที่เกษตรกรเขาทำเลยนะฮะแล้วก็มาดูความแตกต่างกัน ว่าหญ้าตัวไหนจะอยู่หรือ หญ้าตัวไหนไม่อยู่ครับ พื้นที่นี้ไม่เคยเจอโซลิโต้มานานพอสมควรแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหากับหญ้าดื้อยานะฮะอย่างที่บอกในตอนแรกเดี๋ยวมาดูกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ